พาทุกคนเนี่ยมา plan ทริปการเที่ยวเชียงใหม่ 2025 นะคะ ที่อำเภอเชียงดาวนะคะ ดอยหลวงเชียงดาว เป็นจุดสูงสุดของดอยม่อนแจ่ม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ถุงแป้ง.อะไร39 อีกเช่นเคยกันนะคะ วันนี้นะคะทุกคนถุงแป้งเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมา plan ทริปการเที่ยวเชียงใหม่ 2025 นะคะ ซึ่งกระแสตอบรับของคลิป plan เที่ยวน่านเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งถุงแป้งก็ไม่ได้คิดว่า เอ้ย คนดูจะดูเยอะขนาดนี้ แล้วคนจะเที่ยวอยากเที่ยวน่านแบบว่ากำลังหา plan เที่ยวน่านกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ คือต้องขอขอบคุณกระแสตอบรับแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวไปด้วยกันได้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เองถุงแป้งก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์การวางแผนทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถุงแป้งไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะคะ ก็นอนดอยไป 2 คืนแล้วค่ะ แล้วก็เที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย1คืนนะคะ แต่ถุงแป้งก็พยายามที่จะเก็บ unseen ให้ครบนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะทุกคนว่าก็ยังเก็บไม่ครบอยู่ดีนะคะสำหรับเชียงใหม่นี้ที่เที่ยวเยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันแรกจนถึงวันที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ถุงแป้งนะคะ เริ่มเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 19 เดือนมกราคมนะคะ 2568 นะคะถุงแป้งใช้เวลาเดินทางออกจากกรุงเทพนะคะ เวลาเที่ยงคืนโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ซึ่งสักประมาณ 10 ชั่วโมงได้นะคะ รวมพักแล้ว เพราะว่ากลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะขับรถโล่งมันก็เลยถึงเร็ว แต่ว่าถ้าใครสายตาไม่ดี หรือว่ากลัวอุบัติเหตุแนะนำขับรถกลางวันดีกว่านะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามถุงแป้งนะ โอเคค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ถุงแป้งก็จุดมุ่งหมายของถุงแป้งนะคะ ก็คือไปกินข้าวที่ร้านโกเผือกนะคะ โกเผือกโกดำอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ คืนแรกของถุงแป้งในวันที่ 16 เนี่ยถุงแป้งเลือกนอนที่อำเภอเชียงดาวนะคะ ดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งระหว่างทางที่จะเดินทางขึ้นไปเชียงดาวเนี่ยถุงแป้งก็ได้แวะบ้านทานชีวีนะคะ บ้านทานชีวีเนี่ยเป็น feel คาเฟ่ทุกคนคาเฟ่แล้วก็มีที่พักนะแล้วต่อไปนะคะ แป้งเนี่ยก็ไปกินข้าวต่อที่อำเภอเชียงดาวนะคะ ไปกินข้าวที่ร้านลาบลุงคำค่ะ ร้านลาบลุงคำนะคะ ทุกคนอร่อยมาก เป็นลาบเหนือแท้ๆเจ้าเนาะ อร่อยดีนะคะ ก็หลังจากที่เราไปกินข้าวแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตัวออกเดินทางนะคะ เพื่อขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติดอยหลวงเชียงดาว อุทยานแห่งชาติดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ทุกคนเตรียมเงินสดหรือพกเงินสดไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีค่าเข้าอุทยาน แล้วก็มีค่าจ่ายค่าเข้าอุทยานสำหรับบุคคลแล้วก็พาหนะที่เราขับขี่มาด้วยนะคะ ค่ะทุกคนขับรถนะคะดอยหลวงเชียงดาวเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปแวะคาเฟ่บ้านลีซูนะคะ ก็ซื้อแบบเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบริเวณดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยต้องบอกว่า เป็นดอยที่สวยมากๆเลยนะคะ คือไม่มีสัญญาณเน็ต social detox ได้แบบเต็มที่สำหรับใครอยากพักกายสบายใจเนี่ยก็สามารถไปที่ดอยหลวงเชียงดาวได้นะคะ เลือกพักเป็นแบบบ้านนะคะหนึ่งหลังเนี่ยนอนได้ 4 คนนะคะ เป็น 1,600 บาทค่ะ แล้วก็ในวันที่ 16 นะคะ ถุงแป้งเนี่ยเติมน้ำมันไปที่ 2,500 บาทนะคะ เติม 2 ครั้งเป็น 2,500 บาท แล้วก็มีค่ากิน ค่าจิปาถะ ค่าเข้าอุทยาน ค่าคาเฟ่ต่างๆ นานานะคะ อยู่ที่ 929 บาทค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลของวันที่ 16 นะคะ ก็จะรวมอยู่ที่ 5,029 บาทค่ะ อันนี้คือรวมค่าน้ำมัน รวมค่าที่พัก แล้วก็รวมค่ากินเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวันที่ 2 ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลังจากที่เราลงจากดอยหลวงเชียงดาวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้แวะคาเฟ่วิวดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะทุกคน ใครไปเชียงดาวเนี่ยต้องแวะนะคะ เพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ที่มองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวจากไกลมาก แล้วมันก็แบบเฮ้ยฟินมากค่ะทุกคน ก็แวะคาเฟ่ก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ ต้องดื่มกาแฟ กาแฟต้องเข้าเส้นก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปกันต่อที่กินข้าวเที่ยงนะคะ ถุงแป้งก็กินที่อำเภอเชียงดาวแหละ ร้านไก่ย่างวิเชียร จากนี้นะคะก็ขับรถเพื่อไปอำเภอม่อนแจ่มนะคะ ก็ได้ไปแวะคาเฟ่ Waterfall นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ข้างในเนี่ยมันมีวิลล่าเป็นแบบเหมือนจะเป็นที่พักด้วยนะคะ ก็ต่อไปเราก็เดินทางไปกันต่อที่ถุงแป้งจองในวันที่2เนี่ยนะคะ จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของดอยม่อนแจ่ม ชื่อที่พักว่าม่อนทิพย์ค่ะ ค่าที่พักม่อนทิพย์นะคะ เราจองไปเป็นแบบโดมนะคะ โดมเนี่ยหลังละ 2,000 บาทนะคะ มีค่ากินค่าจิปาถะนะคะ ค่ากินค่าจิปาถะรวมวันที่2เนี่ยก็อยู่ที่ 1,574 บาทนะคะ รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ค่าที่พักแล้วก็บวกค่าจิปาถะนะคะ อยู่ที่ 3,574 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเรามาดูวันที่ 3 ของการเที่ยวเชียงใหม่บ้างดีกว่า แผนวันที่ 3 ของถุงแป้งนะคะ ก็คือลงมาจากดอยม่อนแจ่มนะคะ เพื่อที่จะไปกินร้านอาหารที่เขยเชียงใหม่นะคะ เขยเจียงใหม่เนี่ยทุกคนต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารที่สุดๆแล้ว เพราะว่าถุงแป้งไปเชียงใหม่ทีไรหรือไม่ว่าไปเที่ยวหรือไปทำงานถุงแป้งก็จะเลือกกินข้าวที่ร้านเขยเจียงใหม่เท่านั้นนะคะ จากนี้นะคะถุงแป้งก็ได้ไปไหว้พระที่วัดพระสิงห์นะคะ ซึ่งวัดพระสิงห์เนี่ยก็เป็นวัดประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะโรงนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากไปไหว้หรือสักการะไหว้พระเป็นสิริมงคลก็สามารถไปได้นะคะ ก็เราก็เข้าเช็คอินโรงแรมนะคะ ซึ่งโรงแรมถุงแป้งจำชื่อโรงแรมไม่ได้ แต่ว่ามันอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ ราคาประมาณ 1,700 บาท อันนี้คือจองผ่าน Agoda นะคะ แล้วหลังจากนี้เราเช็คอินโรงแรมเสร็จปุ๊บ เราก็ออกเดินทางนะคะ ไปเที่ยวที่สวนนั่งเล่นอบจ.ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งจากนี้นะคะ พอตกเย็นเนี่ยแน่นอนค่ะทุกคนสำหรับใครที่กำลังหาร้านอาหารที่แบบเป็น feel แบบว่านักศึกษานะคะถุงแป้งก็แนะนำกาดหลังมอเชียงใหม่ แล้วก็มีร้านซุกี้ช้างเผือกที่เป็นซุกี้ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่นะคะถุงแป้งก็ไปเดินเล่นหาของกินที่กาดหลังมอเชียงใหม่เป็นราคานักศึกษาราคาถูกมากแล้วของกินก็คือเยอะมาก ต่างชาติเยอะเช่นกันนะคะ แล้วเราก็ไปกินซุกี้ช้างเผือกที่เชียงใหม่ ต่อคิวนานเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูค่าใช้จ่ายวันที่ 3 ของเรากันดีกว่านะคะ ว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะคะ วันที่ 3 เนี่ยค่าที่พักนะคะจะอยู่ 1,700 บาท และก็มีค่าจิปาถะ ค่าอาหาร ค่าของกินเล่นนะคะ อยู่ที่ 1,507 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวันที่ 4 ของการเที่ยวเชียงใหม่กันบ้างนะคะ วันที่ 4 ของเรานะคะ เป็นวันที่เราต้องขับรถกลับกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็รีบตื่นแต่เช้าเลย เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุด unseen ที่ถุงแป้งแบบเน้นย้ำมากว่าแบบต้องไปให้ได้นะคะ นั่นก็คือพอเราแบบ check out ออกจากโรงแรมใช่ปะเราก็ตรงไปที่บ้านข้างวัด มันเป็นจุด unseen ใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านงาน craft งานศิลปะเยอะมากแบบ feel เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เดินทางต่อไปที่อุทยานแห่งชาติผาช่อ ทุกคนรู้จักหรือเปล่า คนเชียงใหม่เนี่ยดูคลิปนี้หรือว่าใครที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยรู้จักผาช่อหรือเปล่า มันเป็นหินที่เกิดจากการกร่อนของน้ำทะเลหรืออะไรต่างๆ นานานะคะ ผาช่อคือสวยมากทุกคนมันเป็นอุทยานที่สวย มันยังไม่ mass แต่อยากให้ทุกคนไปดูนะคะ อุทยานแห่งชาติผาช่อ วันที่ 4 เนี่ยเราไปแค่ 2 ที่เนาะก็คือบ้านข้างวัดแล้วก็อุทยานแห่งชาติผาช่อ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เดินทางกลับกรุงเทพค่ะทุกคน ค่าใช้จ่ายในวันที่ 4 นะคะ ค่าน้ำมัน 1,500 บาท แล้วก็ค่าจิปาถะ 1,600 บาทนะคะ รวมทั้งหมดวันนี้ก็ 3,100 บาทนะคะ และนี่ก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เป็นการวางแผนเที่ยวเชียงใหม่แบบ 4 วัน 3 คืน เก็บดอย 2 ดอยอำเภอเมืองเชียงใหม่ 1 คืนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครแบบฟังคลิปนี้สรุปไม่เข้าใจเดี๋ยวถุงแป้งอ่ะจะทำการโพสต์ plan เที่ยวของถุงแป้งนะคะในโพสต์ของ YouTube แล้วก็เดี๋ยวโพสต์ของแบบโซเชียลต่างๆของถุงแป้งด้วยนะคะ เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะคะ ถุงแป้งก็ทำค่าใช้จ่ายแบบเสร็จสรรพเลยว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถุงแป้งจะแยกเป็นหมวดหมู่นะคะ เริ่มจากหมวดหมู่ค่าน้ำมันนะคะ ค่าน้ำมันเนี่ยเราเติมไปทั้งหมด 2 รอบนะคะ ทั้งหมดก็อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ส่วนต่อไปหมวดหมู่ค่าที่พักนะคะ ค่าที่พักเรานอน 3 คืน 3 คืนนะคะ คืนแรกที่เชียงดาว 1,600 บาท คืนที่ 2 ที่ม่อนแจ่มนะคะ 2,000 บาท คืนที่ 3 นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ 1,700 บาทนะคะ รวมค่าที่พักแล้วเนี่ยอยู่ที่ 5,300 บาทค่ะ และต่อไปนะคะ หมวดหมู่ค่ากินค่าจิปาถะใดๆเอ่ยซื้อของฝากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ที่ทั้งหมด 5,600 บาท รวมทั้งหมดแล้วนะคะสิริรวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายทริปเชียงใหม่เนี่ย4วัน 3 คืนนะคะ รวมทั้งหมดแล้วนะคะอยู่ที่ 14,900 บาท อึ้งปะเลขกลมมาก 14,900 บาท ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิปเที่ยวน่านเนี่ย เที่ยวน่านก็ประมาณ 4 วัน 3 คืน หรือประมาณ 5 วันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณนี้เหมือนกันประมาณ 14,000 ถึง 15,000 อย่างที่บอกว่าเราจะเลือกที่พักที่มันแบบคุ้มค่าที่เราพอใจ ถ้าใครแบบงบจำกัดเนี่ยก็สามารถที่จะลดทอนค่าที่พักลงหรือว่าค่ากินลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครงบแบบเที่ยว freedom ฟรีสไตล์ไม่ได้สนอะไรก็เลือกที่พักที่มันแบบอัปเกรดกว่านี้ก็ได้ เอาอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของ คุณผู้ชมนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะขับรถไปก็ นั่งเครื่องบินไปแล้วก็ไปเช่ารถที่นู่นก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถุงแป้ง .อะไร39 ด้วยนะคะ ให้มีกำลังใจในการที่จะมา plan ทริปให้ทุกคนได้แบบว่า แบบ ไปตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถุงแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ